ทำยังไงดีไม่อยากยืดผมไปตลอดชีวิต แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องดูแลผมหยิกของตัวเองอย่างไรให้ดูดี ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่มีปัญหานี้ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ ติดตามชมคลิปวิดีโอของสาให้จบ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณสามารถดูแลผมหยิกของคุณให้ดูดีได้ โดยที่ไม่ต้องไปยืดผมค่ะ สวัสดีสมาชิกชาวผมหยิกทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's Be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้สาด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าทุกครั้งที่สาอัปโหลดคลิปวิดีโอใหม่ๆ คุณจะได้ไม่พลาดค่ะ ปัญหาหลักของคนผมหยิกทั่วไปก็คือ ผมหยิกแห้งชี้ฟูไม่เป็นทรง ถ้าคุณเดินเข้าร้านทำผม ช่างทำผมก็จะบอกคุณว่า ยืดผมสิคะน้องจะได้เป็นการแก้ไขปัญหา แต่คุณเคยหยุดคิดไหมคะ ว่านั่นคือการแก้ไขปัญหา หรือเป็นการเพิ่มปัญหาใหม่ให้กับคุณกันแน่ เพราะการที่คุณไปยืดผม คือการที่คุณเอาสารเคมีมาใส่ที่เส้นผม และสารเคมีเหล่านั้นจะเป็นผลร้ายมากกว่าผลดี เพราะหลังจากที่คุณยืดผมเสร็จ คุณจะสังเกตได้ว่า ผมคุณจะแห้งกระด้าง บางคนเจอช่างยืดผมดีก็ดีไปค่ะ แต่หลายครั้งที่คุณเจอช่างยืดผมที่ไม่มีประสบการณ์ และทำให้ผมคุณเสียมากกว่าเดิม หรือที่เรารู้จักกันในสภาพผมช็อต เพราะฉะนั้นสาอยากให้คุณลองทบทวนดูอีกครั้งก่อนที่คุณจะไปยืดผมครั้งหน้านะคะ ว่าการยืดผมนั้นเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ เป็นการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุด หรือเป็นการเพิ่มปัญหาใหม่ให้กับคุณกันแน่ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะเลิกยืดผมอย่างจริงจัง แล้วหันกลับมาดูแลรักษาผมหยิกของคุณ สาต้องบอกให้คุณทำใจไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าของแบบนี้มันต้องใช้เวลา สาอยากให้คุณท่องไว้ในใจเลยนะคะว่า อดทน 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 แล้วเราจะมีผมสวยกลับคืนมา ในช่วงระหว่างที่คุณรอให้ผมเกิดใหม่ยาว เพื่อที่จะตัดผมในส่วนที่เสียหลังจากการยืดออก ช่วงนี้สาแนะนำให้คุณไปหาผลิตภัณฑ์มาบำรุงเส้นผม โดยที่ว่าผมคุณเสียหลังจากการยืด ผลิตภัณฑ์ที่สาจะแนะนำให้คุณใช้นั้น พยายามหาซื้อผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิก เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำมาผมหยิกนั้น เขาทำมาเพื่อคนผมหยิก และผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีน้อยกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามท้องตลาด ยกตัวอย่างเช่น จะไม่มีสารซัลเฟต พาราบีน ซิลิโคน แอลกอฮอล์ พาราเฟน ปิโตรเลียม oil สารเคมีเหล่านี้จะเป็นผลเสียมากกว่าผลดี เพราะว่าสารเคมีเหล่านี้จะเข้าไปชะล้างความชุ่มชื้นที่อยู่ในเส้นผมของคุณ และจะทำให้ผมคุณยิ่งแห้งกระด้าง ผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผมที่สาอยากจะแนะนำให้คุณใช้หลักๆก็จะมียาสระผม ครีมนวด ครีมหมักผม แล้วก็ครีม Leave-In Conditioner สำหรับผมเสียหลังการยืดนั้น สาแนะนำให้คุณหมักผมอย่างน้อยๆอาทิตย์ละ 2 ครั้ง ถ้าคุณมีผมเสียมากอาทิตย์ละ 2 ครั้งนี่กำลังดีเลยค่ะ แต่ถ้าคุณผมเสียไม่มากอาทิตย์ละ 1 ครั้งก็โอเคแล้วค่ะ สาขอย้ำอีกครั้งนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่คุณจะใช้หลังจากนี้เป็นต้นไป ถ้าเป็นไปได้หาผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีให้น้อยที่สุด เพราะตอนนี้เส้นผมของคุณอยู่ในลักษณะที่ต้องซ่อมแซม และยิ่งคุณไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีเยอะๆนั้น จะยิ่งทำให้เส้นผมของคุณฟื้นตัวยากขึ้น สาเข้าใจหัวอกเพื่อนๆนะคะ ว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะหยุดยืดผม แต่คุณไม่รู้ว่าจะต้องดูแลเส้นผมของคุณยังไง ให้ดูดีอยู่ทรงไม่ชี้ฟู ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลรักษาผมหยิก สายินดีให้คำแนะนำเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำแบบฟรีๆไปเลยค่ะ เพราะสาอยากจะให้ผู้หญิงทุกคนรวมถึงผู้ชายด้วยก็ได้นะคะ ที่ประเทศไทยเนี่ยที่เป็นคนผมหยิกให้หยุดยืดผม หยุดเอาสารเคมีมาใส่ที่ผม แล้วก็หันมาดูแลเส้นผมของคุณอย่างจริงจัง สาจะบอกให้คุณรู้ว่าคุณมีผมที่สวยมากๆ สวยซะจนคนผมตรงอิจฉา คุณรู้ไหมคะว่าคนผมตรงเนี่ยเขาอยากได้ผมหยิกมาก บางคนมีผมตรงมากๆ เขาต้องไปดัดผมหลายครั้งมากกว่าจะได้ texture ผมหยิก เขาต้องเสียเงินไปหมื่นๆกับการดัดผมกว่าจะได้ผมหยิกอย่างที่เขาต้องการ แต่คุณมีผมหยิกอยู่แล้ว คุณแค่ต้องรู้จักวิธีการดูแลเส้นผมให้ถูกวิธีเท่านั้นเองค่ะ มันไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน เริ่มต้นกับสาก็ได้ค่ะ ส่งข้อความมาหาสา แชทมาหาสา สอบถามผลิตภัณฑ์ สอบถามวิธีการดูแลรักษาผม สอบถามได้อย่างเต็มที่สาให้บริการแบบเต็มที่เลยค่ะ เพราะสาอยากให้ทุกคนมีผมหยิกที่สุขภาพดี สาผ่านจุดนั้นมาก่อน สาเข้าใจเลยค่ะว่าเพื่อนๆต้องการอะไร สาเป็นคนหนึ่งที่ผมเสียหลังการยืด สาเป็นคนหนึ่งที่ไม่เข้าใจเส้นผมของตัวเอง สาเป็นคนหนึ่งที่มีผมเสียมากๆ แต่เพื่อนๆเห็นผมของสาตอนนี้ไหมคะ นี่คือผมหยิกธรรมชาติที่สาบำรุงรักษามาเป็นแรมปี และนี่คือผลลัพธ์ที่สายืนยันได้กับเพื่อนๆเลยว่า ถ้าสาทำได้ คุณก็ทำได้ แค่คุณจะต้องมีความอดทนตั้งใจที่จะกลับมารักษาเส้นผมอย่างจริงจังทำไม่ยากค่ะ อย่างที่สาบอกนะคะ ถ้าคุณไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน เริ่มต้นตรงที่สาเนี่ยแหละค่ะ เข้ามาดูเข้ามาศึกษาในช่อง YouTube Channel ของสาทำขึ้นมาเพื่อคนผมหยิกทั้งประเทศไทยเลยนะคะทำขึ้นมาเพื่อคุณทำขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคุณ ให้คุณหยุดยืดผม ให้คุณรู้วิธีกลับมาดูแลรักษาผมคุณอย่างจริงจัง อย่างถูกวิธี แล้วคุณจะมีผมหยิกสวยแน่นอนค่ะสารับประกัน เพราะถ้าสาทำได้ คุณก็ทำได้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามรับชมวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ สาหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้รับความรู้ดีๆจากคลิปวิดีโอคลิปนี้ ขอให้คุณมีความสุขกับผมหยิกของคุณนะคะ อย่าลืมนะ จงภูมิใจเถิดที่คุณเกิดมาเป็นคนผมหยิก แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ